ตามที่สำนักงานศาลยุติธรรม ได้แจ้งมติที่ประชุมคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม เห็นชอบให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานดำเนินการคัดเลือกผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานกลางศาลแรงงานภาค 2 ศาลแรงงานภาค 6 และศาลแรงงานภาค 8
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้มอบหมายให้สำนักแรงงานสัมพันธ์ดำเนินการคัดเลือกผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานกลาง โดยมีการประชาสัมพันธ์ให้สมาคมนายจ้าง รัฐวิสาหกิจ และสหภาพแรงงาน เสนอชื่อผู้แทนในการเลือกตั้งและลงคะแนน เพื่อแต่งตั้งเป็นผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานกลาง ตามมาตรา 14 อนุ 1 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงาน
พร้อมแล้วผมขออนุญาตเปิดการประชุมนะครับ วันนี้เรามีการประชุมทั้งหมด
พ.ศ. 2522 ซึ่งดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กี่วาระ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 กรกฎาคม
3 วาระนะครับ
2563 ที่ผ่านมา และได้แจ้งคณะกรรมการหรือองค์กรที่เกี่ยวกับแรงงาน เสนอชื่อผู้เข้าร่วมประชุมและเลือกกันเอง เพื่อแต่งตั้งเป็นผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานกลาง ตามมาตรา 14 อนุ 2 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงาน พ.ศ. 2522 ซึ่งครบกำหนดระยะเวลาในการเสนอชื่อ และได้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ได้รับการเสนอชื่อ ผู้เข้าร่วมประชุมและเลือกกันเอง เพื่อแต่งตั้งเป็นผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานกลางเสร็จเรียบร้อยแล้ว กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จึงได้ประกาศกำหนดวันเวลาและสถานที่ดำเนินการประชุมและเลือกกันเอง เป็นผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง เพื่อแต่งตั้งเป็นผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานกลาง ตามมาตรา 14 อนุ 2 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงาน โดยกำหนดให้ฝ่ายนายจ้าง ประชุมในวันเสาร์ที่ 1 สิงหาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องจอมพล ป.พิบูลสงคราม ชั้น 5 กระทรวงแรงงาน และเลือกกันเองบริเวณชั้นล่าง อาคารกระทรวงแรงงาน ถนนมิตรไมตรี ดินแดง กรุงเทพมหานคร มีผู้ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้เข้าร่วมประชุมและเลือกกันเอง ฝ่ายนายจ้าง ตามมาตรา 14 อนุ 2 จำนวน 206 คน และมาประชุมและเลือกกันเอง จำนวน 203 คน คิดเป็นร้อยละ 98.5 ซึ่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จะได้จัดทำบัญชีรายชื่อผู้ได้รับคะแนนในการเลือกกันเอง ที่ได้รับคะแนนมากที่สุดเรียงตามลำดับ เสนอต่อเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมต่อไป